ครับ กลายเป็นผมเนี่ยที่ เสียงขึ้นจมูกแล้วตอนนี้ นี่ครับวันนี้ใส่เสื้ออะไรมาดูด้วยฮะ คิดถึงพี่เชนจังฮะ แวะมาทักทาย สวัสดีครับผม จริงๆจะมาบอกว่า พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับที่จะ pre-order เสื้อนี้นะครับผม มีสีขาวอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกแบบหนึ่ง เสียงก็จะขึ้นจมูกหน่อยๆนะฮะ ทำอะไรกันอยู่ครับผม เจอกันวันที่ 23 นะครับพี่เชน ครับผม แต่ที่เรามีกันเมื่อก่อน คือฉันรักเธออยู่แล้วหรือเปล่าไม่รู้ สวัสดีครับพี่นุ Hi หลังจากวันนั้นครับพี่นุ หลังจากงานเซ็นทรัลเวิลด์เอ้ยไม่ใช่เซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลเอมบ s ซีฮะ ก็คือไข้มาเลย เธอป่วยเหรอเด็กร้าย ใช่ครับ แต่ว่าดีขึ้นแล้วฮะพี่ แต่ที่รู้คือไม่อยาก จะต้องเสียเธอไป ก็ได้แต่ถาม แต่หัวใจไม่เคยได้ตอบ หายไวๆนะคะ ขอบคุณครับผม ใครที่ยังไม่ได้ไป pre-order เสื้อนะครับผม นี่ ไปพีกันได้แล้วนะครับผมจนถึงพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็ถึงเที่ยงคืนนะครับผมแล้วก็ จะหายไปแล้วนะครับจะไม่มีคอลเลคชันนี้อีกก็จะกลายเป็นคอลเลคชันหน้านะครับผม คือ happy มากนะครับที่ได้ทำเสื้อของตัวเอง ถามว่าทำไมต้อง ลงมาทำเองขนาดนี้ฮะก็ จริงๆอ่ะเนื้อผ้าเนี้ยผมก็เลือกเองนะ คือ ทุกคนเคยเป็นไหมที่แบบว่าเวลาเราไปซักเสื้ออะไรเงี้ย เราไม่อยากให้เสื้อเวลาเราจะใส่ใหม่อ่ะเราไม่อยากรีดผ้า เราไม่อยากให้เสื้อมันยับ เสื้อเนี้ยก็คือซักแล้วคือมันจะไม่ค่อยยับฮะ สามารถใส่ได้เลยอะไรเงี้ย คือผมชอบเสื้ออะไรแบบนี้มากฮะ ก็เลยแบบ เราชอบอะไรเราก็อยากจะ ทำออกมาแล้วก็ให้ทุกคนได้ใส่ได้ happy อะไรเงี้ยฮะ ต้องไปหาหมอทาราฮะ หาหมอทาราหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือต้องกินยาพาราครับผมอันนี้ต้องกินแน่ๆขอยาพาราครับผมรอบนี้ รีวิวอาการตอนเจอน้องแอลลี่หน่อย <coughs> ตามสภาพครับผมตามที่ ได้เห็นนะฮะ ว่าไปแล้วก็เปิดเพลงนี้หน่อย พี่เชนหายไวๆนะ ขอบคุณครับผม ดูป่วยมาก กำลังจะหายแล้วพี่ ขอบคุณครับผมดูแลตัวเองด้วยนะลูก <laughs> จริงๆดีขึ้นแล้วครับผมคือเป็น2 วันแล้วได้แล้ว2-3 วันได้แล้วฮะ ครับผม สวัสดีค่ะ จริงๆมาไลฟ์สัก15 นาทีฮะเดี๋ยวก็ไปแล้วครับผม <laughs> มีช็อปมีเกียร์ซีซั่น2เริ่มถ่ายเมื่อไหร่ครับ เริ่มถ่ายปีหน้าครับผม แต่จะเป็นเดือนไหนเดี๋ยว บอกอีกทีนึงนะฮะแต่ที่แน่ๆคือ Bitter Sweet มาก่อนนะครับผม คือตอนนี้ที่เงียบไปก็คือนั่งอ่านคอมเมนต์ <laughs> Please take care of yourself. Say Mahakita I love you. ไปไวจังฮะ อยู่นานๆไม่ได้ฮะเดี๋ยวเบื่อกัน จะลงเอยไหมนะ ต้องถามพี่แนนครับผมว่าจะลงเอยไหม ต้องไป request ฮะ Miss you so much คิดถึงฮะคิดถึงเหมือนกันครับผม หน้าแดงมาก หน้าแดงนี่เอฟเฟกต์ครับผมฟิลเตอร์ฮะ พี่ไม่ได้นอนใช่ไหมโอ้ยผมนอนไปเยอะแล้ว ตาบวมนี่ไม่ใช่อะไรนะครับผมเป็นภูมิแพ้ฮะ ไม่ต้องตกใจนะฮะ อย่าลืมนะครับผมพรุ่งนี้ pre-order วันสุดท้ายแล้วนะครับ โอเคครับผม จะไปแล้วฮะ จะมาบอกแค่นี้แหละครับผม ฝันดีครับ Good night บ๊ายบาย นี่ ข้างหน้าเป็นงี้ฮะข้างหลังเป็นงี้ฮะ ชวบชวบ สั่งยังไงคะสั่งได้ที่ challenge.s นะครับผม